สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับกับช่องบิวเล่ Channel วันนี้ขอเสนอข่าวประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2566 มีรายงานข่าวมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมจะผลักดันข้อตกลงกับแข้งรายหนึ่งสำหรับการย้ายทีมมาร่วมถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ณตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหวังจะผลักดันการคว้าตัวโซเฟียาน อัมราบัตแต่นักข่าวชาวอิตาลีรู้ดีว่าข้อตกลงอาจเกิดขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างทั้งนี้อัมราบัตตกเป็นเป้าหมายของทัพปีศาจแดงมาโดยตลอดในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะในซัมเมอร์นี้ขณะที่เอริก เทนฮากมองหาตัวเลือกกองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่อนข้างทำได้ดีในตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์นี้โดยพวกเขาได้ต้อนรับนักเตะใหม่เข้ามาหลายรายในขณะเดียวกันก็โบกมือลานักเตะที่ย้ายออกไปหลายคนเมสันเมาท์ อองเดโอนาน่าและรัตมุนฮอยลุนคือ3นักเตะที่ปีศาจแดงเซ็นสัญญาเข้ามาในช่วงฤดูร้อนนี้ซึ่งเป็นธุรกิจที่ทำให้พวกเขาต้องเสียเงินถึง 150 ล้านปอนด์และนั่นก็ยิ่งเป็นการเพิ่มความกดดันให้กับผู้จัดการทีมเอริก เทนฮากให้ทำผลงานได้สม่ำเสมอมากขึ้นที่โอลด์แทฟฟอร์ดหลังจากที่ผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์ได้เห็นผลในเชิงบวกบางครั้งฟอร์มก็ไม่สม่ำเสมอในฤดูกาลแรกที่คุมทีมมีเพียง2ทีมใน10อันดับแรกเท่านั้นที่ทำประตูได้น้อยกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลที่แล้วเมื่อพูดถึงความสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตัวอัมราบัตของฟิออเรติน่านักข่าวชาวอิตาลีกาเลติกเปิดเผยว่าข้อตกลงใดๆสำหรับแข้งรายนี้อาจใช้เวลาสักระยะหนึ่งถึงจะเสร็จสมบูรณ์โดยทีมแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังคงต้องหาทางระบายนักเตะเพิ่มเติมโดยบอกเป็นไหนว่าสกอตต์โทมิเนียอาจอยู่ในลิสต์รายชื่อของขาออกก่อนที่อัมราบัตจะถูกดึงตัวเข้ามาและในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาทุกอย่างเป็นไปอย่างล่าช้าสำหรับอัมราบัตอย่างที่เราทราบกันดีว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใจมิดฟิลด์ชาวโมร็อกโกมาโดยตลอดตอนนี้พวกเขากำลังโฟกัสที่การออกจากทีมของแม็กโทมิเนียดังนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจึงต้องเร่งดีลให้เร็วขึ้นหลังจากที่มีนักเตะบางส่วนย้ายออกไปแม้จะเป็นเป้าหมายอันดับต้นๆแต่อัมราบัตไม่ใช่มิดฟิลด์คนเดียวที่ถูกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล็งอยู่ในขณะนี้ตามรายงานของเดลี่เมลที่มีการอ้างว่าพวกเขากำลังเล็งไปที่อามาดู โอนาน่าของเอเวอร์ตันด้วยเช่นกันหลังจากที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับทอฟฟี่เมื่อฤดูกาลที่แล้วดาวเตะทีมชาติเบลเยียมลงสนามไปแล้ว 35 นัดรวมทุกรายการในปี 2022-2023 รวมถึงการออกสตาร์ทที่น่าประทับใจ 29 นัดในพรีเมียร์ลีก สามารถเล่นในตำแหน่งฮอลดิ้งหรือเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางได้ ครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เตรียมผลักดันข้อตกลงกับนักเตะรายหนึ่งนะครับสำหรับ โซฟิยาล อัมราบัตนะครับใครที่ชอบข่าวสารนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องเราสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ